เมี่ยงปลาเผาคำใหญ่ๆ อุ้ย มื้อนี้กับข้าวเฮาก็มีหลากหลายอย่างเด้อจ้าพี่น้องจ้า มีตำหมากถั่ว ตำป่า อุ้ย ตาแซ่บแท้ ตำป่าใส่หมากกอกโคนลวนอยู่ อันนั้นกับเมี่ยงปลาเผาจ้า ปลานิลเผา มื้อนี้เฮาก็สิกินหลายคนเด้อ มาเจอทีมงานพี่น้องเอ้ย โคจรมาพ้อกันแล้ว ทีมงานแล่นรถนำกันนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> หมู่กันจ้า พอดีลงของอยู่ขอนแก่น เจอกันโดยบ่ได้นัดหมายดอกว่า ลงของอยู่ขอนแก่นแล้วแล่นมาปั๊มแล้วมาพ้อกันพี่น้อง ว้าย พอตั้งแต่มาเจอกันก็ชวนหาหยังกินแซ่บๆ ซั่นตั่วเฮาว่าซั่น <laughs> เอา ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย ข้อยเอาหมากกอกอ้างพี่น้อง พี่น้อง <laughs> พอตั้งแต่มาพ้อกันกับทีมงานพี่น้อง อันที่แล่นรถนำกันเนี่ยจ้า สนิทกัน ต่างคนต่างลงของเด้พี่น้อง บ่ได้นัดหมายเด้ มาพ้อกันอยู่ในปั๊ม บาดนี้ โอ้ย ถ้าแม่นข้อยฮู้ว่าเจ้าสิมานี่นะ ข้อยขี่รถหนีแล้วซั้นดอก <laughs> เว้าเล่น เว้าเล่นจ้าพี่น้อง เว้ย แต่ว่าพ้อกันน่ะ ฮ้วย เฮาไปหาหยังกินแซ่บๆ เถาะปะ ว่าติ ชวนกัน จักสิไปกินหยังล่ะหึ สิกินหยังล่ะแม่ใหญ่ว่า บาดนี้ก็มีร้านอยู่ข้างๆ ปั๊มนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นเปิดร้านไก่หมุน ปลาเผา ตำส้มจั่งซี้แหม ฮ้วย ไป ยายไปหาซื้อหยังมากินกันว่ะ ลูกข้อยก็เลยออกไปซื้อ ก็เลยตำป่า ตำหมากถั่ว ปลาเผานั่นล่ะจ้าพี่น้อง ตอนแรกว่าสิไปเอาลาบก้อยซอยแซ่ เพิ่นบ่ขายซ้ำ โอ้ยเนาะ ว่าสิกินก้อยแซ่บๆ แหน่ซั้นเด้ เอ้า เพิ่นบ่อยากให้กินของดิบติเนาะ มันสิเป็นพยาธิว่าติ เอา มื้อนี้เฮาก็กินของสุกนี่ล่ะ มา มาพี่น้อง มากินนำกัน โอ้ย เทิงกินเทิงฝอย โดนๆ เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าแล่นรถสิพ้อกันดูเด้จ้า บ่ได้พ้อกัน บ่แม่นสิเป็นปี สิเป็นปีหรือ 2 ปีแล้วล่ะเฮ้อนี่ โดนๆ จั่งมาพ้อกัน มาโคจรพ้อกันก็ฝอยกันล่ะพี่น้องเอ๋ย จักแม่นเรื่องหยังแหน่ จักแม่นเว้ากันหยังแหน่ แต่ว่าบ่ได้เว้าพื้นคนดอกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่มักเว้าพื้นคน มักเว้าตั้งแต่เรื่องกินอย่างเดียว สรรหาแนวสิกิน มีการว่าถ้าเฮาบ่ทันได้งาน มื้อแลงเฮาไปกินหมูกระทะบ่ ว่าซั่น แม่ใหญ่อูว่า โอ้ย เจ้าจะมาชวนข้อยไปกินหมูกระทะเด้อ ข้อยกินแต่มื้อวันลอยกระทงเท่าเดี๋ยวนี้ ข้อยบ่ทันได้ย่อยอยู่ซั้นดอก ข้อยอืดท้องเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ <laughs> ไปหากินแนวใหม่แนวมันแซ่บๆ พุ้นว่าซั่นเด้ บอกกันนะพี่น้อง <laughs> เห็นหน้ากันชวนกันไปหาตั้งแต่ของกินเท่านั้นล่ะตุข้อย ก็ฝากช่องยายอูพาแซ่บแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ทั้งเพจเฟซบุ๊กและยูทูบเลย ฝากไปเป็นกำลังใจ ไปกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ลาวแหน่เด้อจ้าพี่น้องเว้ย ทำท่าไปฝากช่องให้เพิ่นเบิ่ง ของก็ของบ่ทันผ่านหยังอยู่ติ <laughs> กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้อยนำแหน่เด้อ นั่นล่ะจ้าพี่น้องจ๋า ก็สิได้มาฝอยให้ฟังนั่นนะ ถ้าบ่ผ่านจักเทื่อหลายข้อยเซาเฮ็ดเด้ ข้อยขี้คร้าน <laughs> ข่อยเมื่อย เว้าเล่นจ้าพี่น้อง เว้าหยอก ก็สิเฮ็ดเล่นๆ ไปจั่งซี้ล่ะจ้า ข่อยเป็นคนมักถ่ายคลิป มักเว้ามักสัว เว้านัวหัวม่วนนั่นนะจ้าพี่น้อง ถ้าข่อยบ่ได้เล่นนะ ข่อยใจขาดตายพอดีละ ข่อยเซาบ่ได้ดอก <laughs> มันเป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งแล้วแม่นบ่ว่าติ <laughs> ส่ำคนติดอันเหล้าแล้วว่าติ โอ้ย เว้าลวง เว้าลวง ปื๊ด มื้อนี้แซ่บคักอีหลีเด้อจ้า พู้น เทิงกินเทิงเว้ากัน ถามสารทุกข์สุขดิบกันนั่นล่ะจ้า แล้วข้าวแล้วน้ำ เสียหญ้ามงหญ้ามันเรียบร้อยแล้วก็พากันออกมาแล่นงานจ้า อันยายอูนั่นนะ ของข่อยก็แล้วข้าวแล้วน้ำก็ แล้วก็ออกมาแล่นการแล่นงาน พอได้ไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังนำนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่บ้านหลายมันก็จำเจ มันเซ็งหั้นแหม ออกมาอันหาเปิดหูเปิดตานำจั่งซี้นั่นนะ ตำปลาลาวแซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่มะกอกซะละ แหล่อำทามมะกอกส้มๆ ฝาดๆ กินก็แซ่บอยู่เด้ โอ้ย เมี่ยงปลาเผาลาวก็แซ่บ น้ำจิ้มลาวก็จวดจวดเด้ น้ำจิ้มลาวก็ได้ แซ่บคักแซ่บแน่ ขนาดกินอยู่นี่ก็ยังอันชวนกันอีกเด้ มื้อแลงเฮาไปหาหยังกิน เฮาหาหยังกินแซ่บๆ เพิ่นว่า โอ้ย ขนาดกินอยู่นี่ก็ได้ <laughs> หาเทื่อมันอิ่มจนฮอดมื้อแลงเฮ็ดจั่งใด แม่ใหญ่อู พูดน้อยๆ มากินดีคักแน่แท้ มีการว่า โอ้ย ข้อยก็ยังคิดอยากกินหมูกระทะอยู่คือเก่านั่นล่ะยาย พะนะ ไปเลี้ยงข้อยแหน่ว่าซั้น โอ้ย ตาย เลี้ยงหยังหั่นนี่ บัดเจ้าของขายมันได้เป็นแสนๆ ก็มาเลี้ยงข้อยแหน่แหม สิมากินหยังนำข้อย ข้อยบ่มีแนวขายเด้ ซั้นดอกว่า <laughs> เว้าหยอกกันพี่น้อง เว้าหยอกกัน เว้านัวหัวม่วนไปซั้นล่ะ เลยชวนลาว อุ้ย ข้อยว่าไปย่างตลาดแลง หาย่างเล่นตลาดนัดถ่ายคลิปพู้นนา ซั้นดอก ลาวว่า โอ้ย ข้อยขี้คร้านย่างพะนะ แน่ คร้าน คร้านเด้พี่น้อง คร้านถ่ายคลิป บัดนั้นอยากผ่านซะเด้ ลาวก็ได้ <laughs> ข้อยก็คุมด่าลาวอยู่นี่ล่ะ เจ้าก็ขยันถ่ายแหน่แหม เห็นหยังก็ถ่าย ถ่ายไปโลดพู้นเด้ บอกแต่เพิ่น <laughs> ลาวว่า บ่ ข้อยอยากกินหมูกระทะคือเก่านั่นล่ะพะนะ โอ้ย ตาย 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 จักสิได้กินบ่ได้กินดอกว่าพี่น้อง ถ้าได้งานแล้วก็สิไปแล่นงานพู้นล่ะจ้า หมูกระทะก็เอาไว้รอบหน้า <laughs> จะส่งอยากกินอะไรแม่ใหญ่อู ข้อยเทิงจ่มเทิงด่าลาวเด้พี่น้อง เว้าเล่นกันนั่นนะ แต่ว่าข้อยอยากไปย่างเล่นตลาดแลงพู้นแหล้ว เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปข้อยจบก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย